สบายดีป้าป้าลุงเบิดสุขุสุคนเนาะ ก็มาพบพ้อช่องน้องกอยเลี้ยงแพะอีกแล้ว แล้วคือเก่าคือเดิมเนาะ โดย หรือว่าอยู่ต่างประเทศ อยู่ไทย อยู่ลาว เข้ามารับชมเบิ่งช่องน้องกอยเลี้ยงแพะได้เลยเนาะ โดย หรือว่าอยู่ต่างประเทศ อยู่ไทย อยู่ลาวนั่นแหละเนาะ โดยป้าลุงก็เข้ามารับชมเบิ่งช่องน้องกอยเนาะ โดย คือว่าน้องกอยก็สิพาป้าป้าลุงไปเบิ่งพ่อซื้อโทรศัพท์มาเนาะ โดย หลวงพ่อเพิ่นเห็นโทรศัพท์น้องกอยแม่มับแม่มับเนาะ โดยป้าลุงเนาะ ตอนน้องกอยถ่ายนี่ก็ยังแม่มับอยู่เนาะ โดยก็ถ่าไปเบิ่งตอนพ่อน้องกอยซื้อมาแล้วพู้นแหละเนาะ ก็ไปเบิ่งกันเลย นั่งพี้ละเนาะ ป้าลุงเนาะ ป้า ไปซื้อหยังมาน่ะ คือมีแต่ คือกระสอบแท้นะ ซื้อแนวใส่โต่งเพิ่นบ่เนาะ อันนี้เนาะ โดยป้าลุง โดยสบายดี โดย โอ้ย ไปซื้อโทรศัพท์ให้น้องกอยเนาะ โดยน้องกอยก็จะเอามาถ่ายคลิปเนาะ โดยคือเก่าแล้วเนาะ โดย อุ้ย น้องนาง น้องนางไปมาเมื่อยบ่ สบายดีแน่ สบายดีป้าป้าลุง
นี่เด้นี่
ของชายอยู่ โทรศัพท์เนาะป้าป้าลุง ไปน้องน้อยเอามาฮีดเบิ่งก่อนไว้ พี้แหละเนาะ ก็ตัดภาพเนาะ พี้แหละ ป้าของเพิ่นยังนี่
เอามาเสร็จปักโต้
โดย โอ้ เนาะ โดย พี้แหละ พี่น้องกอยก็สิมาแกะเบิ่งโทรศัพท์น้องกอยเนาะ โดยว่าสิเป็นแนวใด โดย ก็สิมาเบิ่งเนาะ โดยเนาะ ป้าลุง พี้ โดยเนาะ พี้เบิ่ง น้องกอยขออนุญาตตั้งก่อนเนาะ โดย โดย มันเป็นแนวใดแหละ หยุด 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 อันนี้ขึ้นก่อนน้องน้อยเนาะ คือโทรศัพท์น้องกอยเนาะ โดย
เข้าไปใน
หยุด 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 จักหน่อยเจียจิกเนาะ โดย ค่อยๆ ก่อน ค่อยๆ ก่อน อันนี้คือหยัง อันนี้เบิ่ง เบิ่ง น้องกอยขอเบิ่งกล่องนี้ก่อน เดี๋ยวเฮ็ด เดี๋ยวพ่อเฮ็ด เราก็ถ่าเบิ่งตอนน้องกอยแกะแล้ว เดี๋ยวเราก็ตัดภาพนึงพี้เนาะ จักพันนี่จะซื้อนี่แม่ เนาะ โดย 5,000 บ่ คือว่า 7,000 เจ็ด
พัน
โดยถามพ่อก่อนเนาะ โดย เราก็ตัดภาพนึงพี้แหละเนาะ พ่อบอกว่าพ่อซื้อ 6,000 เนาะ โดย เปิดได้บ่อันนี้
กล้องไว้นี่
โอ้ มีรหัสบ่ บ่ โอ้ น้องกอยก็สิอันนี้เนาะ โดยป้าลุงสิเอามาถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งเนาะ โดยกล้องก็ใหญ่ อันนี้ก็คือโทรศัพท์น้องกอย จุดๆๆๆ เอาใส่ได้บ่นี่
เคสได้
โดย
แถมมีจอกน้ำ แล้วก็
ใช่ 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 เนาะ โดย เบิ่ง สิมาหาเบิ่งจอกน้ำก่อนน้องหน่อย จับ เบิ่ง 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 น้องก้อยเฮ็ดเอง เบิ่งจักหน่อยหนามันสิไหวเบิ่ง แต่บ่เป็นหยังเนาะ โดย อู้ น้องก้อยดีใจแฮงเนาะ โดย โอ้ แกะยังได้นะ
บ่ได้เฮ็ด
เนาะ ก็ขอมุกขอบใจทางพระอาจารย์เพิ่นเนาะ โดยที่ฝากเงินมาซื้อให้น้องก้อย โดย ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็ง โดย ร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเนาะ โดยป้าลุง เงินไหลนองทองไหลมาเนาะ โดย หลวงพ่อให้น้องก้อยมาส่ำใดก็คืนไปส่ำนั่นแหละเนาะ โดย คืนไปหลายกว่าเก่า โดยร้อยเท่าพันเท่าเนาะ นี่แหละ นี่ก็คือโทรศัพท์เพิ่นซื้อให้น้องก้อยเนาะ โดยน้องก้อยก็ดีใจแฮง อิหยังแหละนี่
หัวสาก
หัวสาก โอ้ ก็ดีได้ผู้ ป้าลุงใส่ อันนี้มันคืออิหยังมันอันนี้แม่ คือเป็นเจีย เออ เจียเพิ่นให้อ่านเนาะ โดย ปึ้ม อันนี้เด้ซะ เบิ่ง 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 เบิ่งน้องหนุ่ยก่อน น้องหนุ่ยแกะยังน้องก้อยบ่ฮู้น้องหนุ่ยเบิ่ง จุด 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 ย่านเพิ่นมีเข็มขัดเพิ่นน้องหนุ่ย
อย่าไปเฮ็ดน้องหนุ่ยบ่เฮ็ด
น้องหนุ่ย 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 เจ้าบ่ฮู้น้องหนุ่ย
เออ ท่อนะไว้ท่อ
อ๋อ เป็นสายสาก
สายสาก สายสะเบ้า
โดยสายสะเบ้ามีสองอันเนาะ โดย
สายสมุทร
โดย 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 สายสมุทรก็มีประมาณนี้เนาะ โดยป้าลุง น้องก้อยดีใจแฮงเนาะที่ได้รุ่นนี้มาเป็นแบบว่า เป็นให้น้องก้อยถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งเนาะ โดยป้าลุงและพี่ โอ้ โดย โดย
เอาไว้ท่อน้ำ
และพี่อ้ายเอิงบ่จัก
ยังก็ออโต้โมบายบอกว่า
โดยน้องก้อยกะ อ๋อ มีหยังให้เบิ่งบ่อันนี้เนาะ อีหยังอันนี้ น้องก้อยก็บ่เข้าใจเนาะ โดย
แล้วน้องก้อยสินั่นก็แหละจึงอันนั้น
โดย
ก่อน
อ๋อ ที่อ้ายเอิงเฮ็ดให้เด้อ โดย หยุด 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 น้องนางสิมางลิ้นบ่ล่ะ น้องนางบ่มางลิ้น น้องก้อยขอไว้คืนเนาะ โดย เนี่ยพี่เนาะ โดยป้าลุงเนี่ย โทรเนาะ โดยป้าลุงเถอะพี่ มีกล่องนำเนาะ โดยป้าลุง
เก็บไว้คืนบัดนี้ เก็บไว้คืน
หยุด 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 เดี๋ยวน้องก้อยแม่นเองเลย
กล้อง
โดย ซับแฮงเลย อ๋อ โอ้โห ซับอยู่บ่เนาะ โดย หยุด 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 น้องหนุ่ย หยุด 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 เดี๋ยวเฮ็ดเอง มึงหยุดก่อน เดี๋ยวนี้เอาไปปงนี่ไว้ก่อนอันนี้เนาะ โดย นี่ก็คือกระดาษเพิ่นให้ปงไว้ โดยป้าลุง นี่ก็ 5 โมง โดย เนาะ โดย ป้าลุง เนาะ โดย ยังอันนี้ ให้อ้ายอึ่ง เป็นคนอ้ายอึ่งเนาะอันนี้ อ้ายอึ่ง โดย
เห็ดมันเหี่ยได้
อย่า อย่า น้องน้อยอย่าหลิ้นเด้อ อ้ายอึ่งบอก
ซิมให้แล้วบ่แม่ เจ้าเบิ่งนะ ของ
น้องกอยขออนุญาตเบิ่งก่อนเนาะ โดยน้องกอยตื่นเต้นแฮงเนาะ โอ้ โถ ป้าลุง โดย ก็เบิ่ง เบิ่ง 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 น้องกอยสิเข้า
เบอร์นี่
กล้องก่อน โดย โดย
นี่เบอร์นี่ ตืดตืดก็ได้นี่
เบิ่ง น้องกอยสิเปิดกล้องให้ป้าลุงเบิ่งเอา มันบ่มีหยังเนาะ อันนี้เนาะ โดย โต เด้ สิเป็นหยังเนาะ น้องกอยตกใจ
นี่ กด
กดเข้ากล้องดู น้องน้อย นี่กล้องตัวนี้ กดเป็นบ่ มือเอ้ยบ่ถึง เออ อันนั้นแหละ โดย แจ้งอยู่ ป้าลุง นี่หน้าอึ่งชัดเจนเลย เธอห้ามถ่าย ห้ามถ่าย เนาะ โดย เธอป้าลุงเนาะ พี่เด้อพี่ เธอ น้องกอยกะ อันนี้ก็เนาะ โดย เนาะ ก็ตัดภาพตั้งพี่ละเนาะ พี่เพิ่นก็ยังมาแป้งรถแสดงเพิ่นอีกเนาะ โดย มาเสกเบิ่งเนาะ โดย ป้าลุง และพี่น้อง โต เหลื่อมตาเนาะ ป้าลุงเนาะ โดย อยู่ใกล้ๆ แน่โดยเนาะ และพี่ของเพิ่นก็ยังจอดยังอยู่เนาะ โดย ป้าลุง จอดยังบ่ทันแล้วเนาะ โดย หาบ่เพิ่นจอด อันนี้แหละเนาะ โดย อันนั้นก็คือว่า
ยังจอดบ่ทันแล้ว
โดย
จอดเสริมใหม่
จอดเสริมใหม่เนาะ โดย ป้าลุง จอดยังบ่ทันแล้ว แล้วพี่ โอ้ โถ เนาะ โดย ป้าลุง และพี่ อันนี้ก็คือ น้องก้อยก็ถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งเนาะ โดย โถ พี่ละพี่ เอาอย่างเนาะ โดยเพิ่นเอาเครื่องจอดเพิ่น โถ พี่ละพี่ เอาอย่างเอาไปเนาะ โดยป้าลุง พี่ละพี่ โถ เพิ่นยังเฮ็ดเสริมยังเพิ่นขึ้นอยู่เนาะ โดยป้าลุง โถ ป้าลุง พี่ละพี่ เนาะ โดยป้าลุง พี่ละพี่ โถ และเนาะ โดยป้าลุง เพิ่นยังจอดอยู่ ละพี่ พ่อบอกให้ไปเอาหยังเลย โถ ไปเอางัวบ่เนาะ โดย
เปิดพัดลมมา
เปิดพัดลมเนาะ โดย โถ เนาะ เพียของเพิ่นอยู่เนาะ โดยป้าลุง เพีย พี่ โถ ลูกก่อนเนาะ ก่อนกันเนาะ โดย เนาะ พี่ โถ โดย เนาะ
ไปเอา โดย นะ
ป้าลุง
บ๊ายบาย สวัสดี บ๊ายบาย
น้องน่ะขี้ดื้อคือบ่นุ่งเสื้ออันนี้เนาะ โดยป้าลุง เป็นนุ่งเสื้อก็จะมาไปดี โดย แสบตาได้น้องเอ้ย บ่กล้าเข้ามาเลยเนาะ โดย โธ่ พี้ละพี้
ไปเอาผ้าแพรมา
เอาผ้าแพรตุ้มไว้ โดย เพิ่นบอกว่าตุ้มพาดใส่รถไว้ โธ่ เอา อย่าเอาไปได้ละเสื้อตัวน่ะ โธ่ โดยป้าลุง พี้เนาะ โดยเนาะ ป้าลุง พี้ละพี้ เพิ่นยังอันนี้อยู่เนาะ โดย โธ่ ยังบ่ทันแล้วเนาะ โดยป้าลุง โอเค โอ้ โธ่ เพิ่นยังจอดยังเอียงอยู่เนาะ โดย โธ่ พี้ละพี้ เอาไปปวดเนาะ โดยป้าลุง โธ่ เพิ่นยังเฮ็ด เพิ่นยังจอดอยู่เนาะ โดย เหลื่อมตาได้แบบนี้เนาะ โดยป้าลุง นี่แน่เนาะ โดย เหลื่อมตาแน่ก็บ่เป็นหยังเนาะ โดย ฟังเอาก่อนเนาะ ป้าลุง พี้ละพี้ โธ่เนาะ โดยป้าลุง เพิ่นยังเฮ็ด เพิ่นยังเอียงอยู่เนาะ โดยป้าลุง พี้ละพี้ เบิ่งบ่าวเตียงพุ้นละเนาะ น้องนาง นางขี้ดื้อเนาะ พี้ละพี้ บ่ดื้อ บ่ดื้อเนาะ โดย พี้ละพี้ โธ่เนาะ โดยป้าลุงเพิ่นยังเฮ็ด เพิ่นยังจอดอยู่เนาะ โดยป้าลุง พี้ละพี้ ป้าลุงวุ้งพุ้นละเนาะ โดยน้องนาง โธ่ น้องกอยก็สิลาเนาะ โดยเนาะ ป้าลุง ก็ฮอดเวลาลาของน้องกอยแล้วเนาะ โดยน้องกอยขอกล่าวว่าสบายดี สบายดีป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเนาะ ขอบอกขอบใจที่มาเบิ่งช่องน้องกอยจนต้นจนจบ โดยที่บ่ได้ข้ามโฆษณาเนาะ โดยน้องกอยก็ขอป้าลุงอยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง ร่ำรวยขึ้นกว่าเก่า เงินไหลนอง ทองไหลมา ทานมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงเด้อ ไหลเข้าหลายกว่าเก่าเนาะ โดยปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาเนาะ โดยขอให้ป้าลุงเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกหลานตลอดไปเนาะ สาธุ บ๊ายบาย